นี่ หมูแดง สบายดีพี่น้องพกไปเพื่อสุขุสุคนสมองสุบนว่าจะเป็น เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศเนาะ มื้อนี้ก็บ่เว้นสิมาแหย่ไข่มดแดงใส่แกงปลาขอใหญ่พี่น้อง <laughs> ก็มาลุ้นมาซุ่มเบิ่งว่าปลาขอใหญ่สิใหญ่ส่ำใดนะพี่น้องเนาะก็บ่ไกลดอกพี่น้องแหย่แถวข้าง แถวข้าง แถวข้างเฮือนนี่แหละพี่น้อง พอดี เห็นหังมันไว้พี่น้องเลย ก็เลยอยากทาง เอฟ ซี เบิ่งพี่น้อง หังมดแดง มาพี่น้องมามาเบิ่งมาส้มกันพี่น้องว่าสิได้บ่ จับประกอบจับแล้ว หยุดแล้ว
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อ
นี่พี่น้องนี่นี่
มื้อนี้แม่น้องแวกดาเป็นตากล้องให้เบ้าเบนพี่น้องเพิ่นมาแย่ไข่มดแดง ป้าหางใหญ่หลีน้อย มีบ่
นี่
มึงพี่น้อง โอ้ไข่ขาวมัน
ไม่มีใครตื่นพี่น้องเลย
ป้าคูยาวๆลงเนาะบ่เป็นเนาะ มันอยู่ในต้นนั่นต้นคูนพี่น้อง มันอยู่ในต้นคูน สบายดีปีใหม่เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทุกท่าน อยู่ดีมีแฮงโชคหมานร่ำรวย
เป็นอาหารที่สั้นสูงพี่น้อง
ขับขี่ปลอดภัยเด้อไปทางใดก็เดินทางโดยสวัสดิภาพเด้อจ้าเด้อ เบิดสุขุสุคน
อาหารสั้นสูงแต่ว่าแง่เทิงพี่น้อง
ดอกคูณ โอ้คือสิหลายเลยเนาะว่าเป็นเนาะ โอ้
Happy birthday to you.
อ้า
Happy birthday.
ลูกชายก็มานำมาสิลูก
ทิ้งกล้องแม้จังอวยนะพี่เว้ย
โดย
ลูกชายกับ ลูกชายกับหลานสาวน้องแบกด้า
หืม
น้องแบกด้าสบายดีป้าลุงเนี่ยลูก
จะบาลีบาด
ถ่ายคลิปอย่าให้มันเงี่ยงบัววิกเอ้ย
ู
เป็นลมนั่นเด้ตา
ป้าหมดกัดพี่น้อง หมดอย่าไปลูกอย่าไป หมดกัดหมดกัด ทางที่สองพี่น้อง
อืม
หมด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 
ใจเห็นงูเนี่ย
ได้บ่ <laughs> หมดกัดพี่น้องเลย <laughs> หมดกัดหัวโลดพี่น้อง นี่ก็ มาห้างที่สามพี่น้อง
ถ่ายก็ถ่ายเห็นคนแหน่ถ่าย
เดี๋ยว เอาถ่ายให้เอ็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนนั้นได้เห็นก้อนว่า หางหมดแดงเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แม่นางเวกดาเป็นตากล้องให้กะ บ่อยากคล้องปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ได้บ่เลยมันต้นหนามได้น่ะ เพื่อสิได้กินได้ย่ำเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ง่าย
ตอนน้ำมันด้วยนะ
เอาละมันมาให้พ่อเว้นนะลูก
แม่ มาโอ้หมูแม่
โด ย
แม่
เอา
เฮ้ย
ไปกินเดี๋ยวลูกป้าค่ะลูก ฮะ วันนี้เกือบเกือบบ่ใส่เป็นให้บ่วะพี่น้อง
กูก็
น้อง ละ สั่งร้านค้าเอาน้ำมันใหม่แน่บอกว่าน้ำมันพืชใหม่
อุ้ยเนาะ
โอ้ยหูผู้สาวพี่น้อง
เออ บ่เบนบอกว่าไปเอาลำมันเพื่อสิมาอัน มาอันแย่หางบดแดงให้มันลงนี่นะพี่น้องบัดแล่นไปเอาอันน้ำมันพืชว่าซาน โพดโพเนาะพี่น้องเนาะหน่าอีหลีรอ ไปใส่เกือบไหมลูก
หมูอยากให้อุ้ม
ว้าอยากให้อุ้มนะได้
หมูอยากให้อุ้ม
พอแล้วพอแล้ว
หมูอยากให้อุ้ม
บ่เป็นกัน
พี่น้อง
<laughs> นี่อย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
เก็บทั้งแสบพี่น้องเอ้ย
<laughs> มากอยู่บ่เลย <laughs> กัดหน้ากัดตากัดหัวโล้น
กัดหน้ากัดตาพี่น้องเอ้ยแสบดิ
<laughs>
เขาหู
ระวังมันเข้าหู บรรยากาศพี่น้องยามแรง ได้บ่
อืม
มาดิอู้
เดี๋ยวพอใส่แกงแกงปลาคอพี่น้องเอ้ย
ได้หลายเติบเนาะ แล้วก็ใส่
พี่น้องหลังจากที่แหย่อะไรพี่น้องก็ได้ประมาณผู้ที่ได้ใส่พี่น้องสแกงปลาคอพี่น้อง ไปบอกไก่เอาแต่ไก่เลยพี่น้อง ไก่กับมันหมูแดงกับ สะอาดสร้างอยู่พี่น้องเพราะว่าหมู่บ้านโบราณพี่น้องสองสามหลังคาเฮือนอยู่เนาะ อยู่นอกบ้านหมู่พี่น้องจ้ะ บรรยากาศก็ดีพี่น้องบรรยากาศกันอยู่ คู่คนไร้กะ มัน
สบายดีพี่น้อง มากวนเอาแต่ไข่มันแบบนี้พี่น้องเลย
ปลาฮัดตัวไข่มดแดงพุ่งสุสุรชับ
โอ้ยมันจะกัดอย่ามาทางนี้นี่ กัดนี่
พี่น้อง มันก็สถานที่มันก็เป็นอันป่าเป็นอันนั้นก็ มันบรรยากาศมันก็ปลอดโปร่งไม่ได้มาคือในบ้านในบ้านมันแบบว่ามันอยากอึดอัดกับว่าแม่นพี่น้องมันมันขับแคบมัน ลมบ่มีมันฮ้อนพี่น้องอยู่ในบ้าน ก็เลยออกมาในเดินของป่า กวนอยู่เนาะ กวนเป็นอยู่บ่เจ้านะ
สบายดีพี่น้อง
แหน่ยังบ่เคยแหน่พี่น้องเอ้ยบ่ยังไร
แง่บ่เป็น มีแต่บ้าเป็นแง่พี่น้องเอ้ย
เรื่องแหน่ยกยกให้บ่เป็นโลด ถนัดพี่น้องแหน่
แง่กับแดงฮะ
เออสิว่าแหน่ซะ
เป็นไงกับแดงเขาก็ไม่ได้ว่าอย่าง
อืม ขึ้นแหน่
เอามาในถ้วยเหรอ
อยู่ต้นไม้ขึ้นมาแล้ว
แม่น้องแวกดา เอ้ยน้องแวกดาแม่น้องแวกดาว่าซั่น เฮ็ดอย่างลูกบดให้ปะนี้ เอาถ้วยมาให้แม่หน่อยลูกไว้
เอาไว้สุดพะนะนะสุดจะได้ไม่ใช่สุดจะนะ
น้องสาวซื้อมาฝากพี่น้องเอ้ย
จากลายจากลายคดลายงอนจากโตอีสางโลด นานบ่เป็นเด้อพี่น้องเอ้ยมันบ่เป็นตัวหนังสือเด้อพี่น้อง
มาลูกมาเอาไว้บ่แม่มันนะไว้ใส่แกงพร้อมเนาะ
แม่ล่ะ
โด
อืมพี่น้องเอ้ย ไข่ตึงพี่น้อง ผู้ที่ได้บ่หลายพี่น้องเอ้ยผู้ที่ได้มาแกงใส่ปลาพี่น้องเอ้ย ปลาคอใหญ่ <laughs> ก็คิดว่าสิได้ตัวใหญ่พี่น้องพอตาบนตึกมาแต่หน้า มาแล้วตัวขะล้อสับปูมือพี่น้องเอ้ย เอาเต้นเลยพี่น้อง อันนี้พี่น้องบัดนี้ อันนี้เป็นไข่มดแดงพี่น้อง
น้ำบ่ไหลบ่
อันนี้เป็นผัก
บ่
อืม ผักป่าพี่น้องเป็นผักสตันพี่น้องอยู่ในโคกอยู่หน้าพี่น้อง ทางนี้จะเป็น ใบแมงลักพี่น้องหรือว่าผักอีตูพี่น้องมันก็สิมืดๆนิดนึงพี่น้องเพราะว่ามันอยากค่ำแล้วพี่น้อง
ใส่มาพริกลงก่อน
ค่ำแห้งแล้วตอนนี้พี่น้อง ใส่พริกพี่น้อง
ตัวสีเพชรประจักเนาะ เพชรอะไร
อืมตัวนี้เป็นปลาคอใหญ่พี่น้องแม่ไข่อ่าใหญ่สำหรับอยู่ในน้ำพี่น้อง ปลาเด็กใส่ปลาเด็กกันนี่บ่
อืมจะไปปรุง
ใส่ปลาเด็กพุงเอาพี่น้อง
มาจากนัว
แต่อยู่นี่ก็แบบว่า หากเสียมาอยู่พี่น้องเฮือนป่าเอามาอยู่เป็นกายเป็นงานเลยมาอยู่ ครอบครัวกินอยู่บ้านหมดเลยพี่น้องมองเห็นอยู่ให้กินไงให้กินสัวข้าวไปหน่อยเวียกบ่ทันแล้วเก็บบ่ทัน
เดี๋ยวฉันดู
ยังบ่ทันสำเร็จพี่น้อง ยังอยู่มื่นเห็ดต่อพี่น้อง อ่ะใส่แป้งนัวลงพี่น้องหน่อยหนึ่งอืมพอยังนำปลาร้าลงพี่น้องบาดนี้
ปลาเมื่อย
สดน้ำเอา
บ่หลายพุด เค็ม
เห็ดยังก็ได้
งานนี้มีเค็มแน่ๆเลยพี่น้องเอ้ย บ่เค็มดอก ไข่มดแดงพี่น้อง แต่เสียบ่
เตาไปสินานผุดแต่เตาดังพื้น เพราะว่าอ้ายไผมาสิเบิด
นะ มันจะนานพุดเพียง อ่ามาเบิดเสียงอีก เอาเอา
อืม แบตแห่งสิเบิดแห่งสิแน่นอนเนี่ย
ไปไปซักแบตกันเฮ้ย
อืม
เผื่อมันจีเดือด
การถอดของถอดเขา
จักเปอร์เซ็นต์นะ ผักอีตู้
มันเป็นตอนปลาหลังจากที่พักในเปื่อยจะลงพี่น้องเพราะว่าตอนนี้บ่เป็นสิบ่ได้ถ่ายให้เห็นพี่น้องแนะนำไว้ แต่ว่าบ่เป็นสิตอนนี้แบตเบิดพี่น้องเอ้ยเบ็ดบ่แบตบ่เบ็ดเบิดแล้วเด้อพี่น้อง
ป่านสาวพรบ่
ไข่มดแดงก็จะลงพี่น้องเอ้ยถ้าสิแนะนำไว้เพราะว่าก่อน เอาหลังจากที่เอาปลาลงแล้วเอาไข่มดแดงลงพี่น้องเพราะว่าไข่มดแดงเป็น เพศที่ว่าสุกไว้พี่น้อง หลังจากก็เอาตัวนี้ลงแล้วก็สิต่อด้วยใบแมงลักพี่น้องใบตูตอนนี้ก็บ่เบ็ดบ่แบตบ่เบ็ดเบิดสิได้ไปสากแบตพี่น้องเอ้ย ที่บ่ถ่ายเบิ่งเพราะว่าแบตลงแล้วพี่น้อง
คือสาวพรสาวพรนั่นเน็ตนั่นสาวพรเบิดเลยเด้อ
กำลังผดเลยพี่น้อง <coughs> ใส่น้ำปลาร้าผงชูรสพี่น้องผักสตันนะแกงแบบบ้านๆพี่น้อง หลังจากผักตัวนี้เปื่อยแล้วจะปลาลงพี่น้อง พอเบ็ดตัวนี้พอเบ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์พี่น้อง อ๋อตอนกระซุกเลยพี่น้องจากแบตทั้งก็ได้สามสิบเปอร์เซ็นต์ หากอยากถ่ายนี่พี่น้องเนาะถ่ายให้พอพี่น้องได้เห็นพี่น้องเลย
ใช่ ไข่มด
มื้อน่ะพอดีมีแต่ผักพี่น้องผักผักลาบผักกระดูกแล้วบ่มีเวลาถ่าย F ให้ เอฟ ซี เบิ่งพี่น้องเพิ่นเม้นเข้ามาคือบ่ถ่ายอาหารให้เบิ่งแหน่เลยบ่มีเวลาพี่น้องคันสิถ่ายก็บ่มีคนผักซอยซี้นซอยไข่พี่น้องอีหยังก็เป็นงานของเจ้าของก็บ่แม่นพี่น้องเราก็ต้องเฮ็ดพี่น้องเราเฮ็ดก็ย้านหมู่เว้าพี่น้องโอ้ยพี่น้องเอ้ยหม้องตั้งพาข้าวพี่น้องแปลกดีพี่น้องเอ้ยตั้งใส่กล่องโฟมก็ใส่เลยเลยพี่น้องมาเด้อ เอ ซี เบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนเนาะมากินข้าว
สบายดีเด้
แลงพี่น้อง
อมากินข้าวนำกันเด้อ
กินก็เป็นการกินที่แปลกๆ
สบายดีกินข้าวเด้อ เอฟ ซี บรรทุกทาน แกงปลาข้อใส่ไข่มดแดง
มาเด้อพ่อฮ้อนๆเลยพี่น้อง
อืมพี่น้องมาเด้อสุขุสุคน
เน้นๆไข่หมด
กินกันมาบัดนี้
มามาเด้อสบายดีปะลุงมาปะลุงกินข้าวกันแน่
มาเด้อสุขุสุคนสมองสุบอนมากินข้าวแกงปลาขอใหญ่พี่น้อง
ใหญ่
ตอนนี้ก็คุ้มกล้องพี่น้อง
ใหญ่สุดสำที่อยู่ในหนอง
ตอนนี้กล้องอยู่พี่น้องตอนนี้เขาเอาไปกินพี่น้องให้ให้พ่อแม่เขากินก่อนพี่น้อง
และอาโต
ฮ้อน <laughs> แม่
มาหาหมูกินข้าวบ่ลูก
มาเด้อลูกมาเด้อ
เห็นมาเห็นมาเอามาสบายดีปะลูกมาลูกไป
ตั้ง แล้วพ่อจะเริ่มตั้งข่าวพ่อ
น้องตั้งโต๊ะก็ตั้งสกล่องโฟมพี่น้องเอ้ยบ่ทันมีโต๊ะนั่งกินข้าวพี่น้อง
มากินแบบนี้
บาดนี้พี่น้องกินข้าว
อืม
แกงปลาข้อ
มื้อนี้หาสิได้กินนั่นพร้อมหน้าพร้อมตาสองอันอันตากับยายพี่น้อง
แม่นี่เลย
เพิ่นหาสิได้มากินข้าวนำกันเพราะว่าแม่น้องรักดาแบบไปเฮ็ดงานเนาะขายเครื่องน้ำแม่ยายเขียวเพิ่นบัดพ่อบัดอยู่นานอยู่นาผู้เดียวแล้วเป็นแม่บัดได้อยู่บ้านน้ำมันหลานพี่น้องแยกกันอยู่ <laughs> มีเวลาแล้วมากินน้ำกันถ้าแม่น้องรักดากับแบบบ่าวเบนมาถึงได้เอาเพิ่นเข้ามากินน้ำพี่น้องเอ้ยแล้วก็ยังที่ได้ไปนอนนาอยู่พี่น้องรักไปนอนนามีอากาศมันร้อนไปชมบรรยากาศดีๆอยู่เถียงไร่เถียงนามา
พี่น้องมาหานี่ก็สมมาพอควรเลยพี่น้องกับพบพ้อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาพาจากพ่อแม่พี่น้องครับขอให้สุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยเงินทองเบิดสุขุสุคนเด้อสบายดีปีใหม่พบกันในคลิปหน้าสบายดีพี่น้อง
มากินนั่น